คือมีตากับรูป อาศัยกันเกิดวิญญาณทางตา และวิญญาณทางตากับตากับรูปสามอย่างนี้ทำงานร่วมกันอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสเรียกว่าผัสสะทางตา หรือจักษุสัมผัส เมื่อหูกับเสียง เนื่องกันเข้าเกิดวิญญาณทางหู และวิญญาณทางหูทำงานร่วมกันกับหูและเสียง ก็เรียกว่า สัมผัสทางหู คือโสตสัมผัส เมื่อจมูกเนื่องกันกับกลิ่น ก็เกิดวิญญาณทางจมูก เรียกว่าฆานวิญญาณ ทำงานร่วมกันกับตากับหูกับจมูกและกลิ่นก็เลยเรียกว่า สัมผัสทางจมูกคือฆานวิญญาณ เอาว่ากันไปให้มันจบเพื่อมันลืมยากว่าเมื่อลิ้นมันได้รับรสมันก็เกิด ความรู้ทางลิ้นเรียกว่า ชิวหาวิญญาณชิวหาวิญญาณทำงาน ร่วมกันกับลิ้นและรสก็เรียกว่าสัมผัสทางลิ้นเรียกว่าชิวหาสัมผัส นี่เมื่อร่างกายกับกระทบกับสิ่งที่มากระทบผิวหนัง ทางกาย ก็เกิดความรู้สึกทางกายเรียกว่ากายวิญญาณ กายวิญญาณทำงานร่วมกันกับกายและสิ่งที่มากระทบกายก็เรียกว่าสัมผัสทางกาย หรือกายสัมผัส เมื่อจิตเกิดความคิดนึก ขึ้นมาเองก็ได้หรือได้เหตุปัจจัยภายนอกเกิดความคิดนึกอะไรขึ้นมาได้ก็ได้ จิตก็สัมผัส ในความรู้สึกคิดนึกอันนั้น ก็เกิดมโนวิญญาณ จะใช้คำว่ามโนหรือคำว่าจิตก็ได้ในกรณีอย่างนี้มันแทนกันได้ มโนวิญญาณทำงานร่วมกันกับ มโน และ อารมณ์ที่มากระทบมโนก็เลยเป็นมโนสัมผัส คือสัมผัสทางมโน นี่ขอร้องอีกว่าให้มันอยู่ที่เนื้อที่ตัวของเราที่เรามองเห็นอยู่อย่าให้ไปอยู่ในพระคัมภีร์ในกระดาษในสมุด จงรู้จักสัมผัส อย่างเต็มที่ ก็สัมผัสแต่ละอย่างละอย่างนั่น คือการทำงาน อย่างสามเศร้า ของอายตนะนั่นเอง อายตนะภายในกับอายตนะภายนอก กับวิญญาณ ที่เนื่องด้วยอายตนะนั่นเรียกสามเศร้าอย่างนี้ ทำงานร่วมกันก็เรียกว่าผัสสะ